แฟนลูกยางไทยเห็นตรงกันวิจารณ์สโมสรญี่ปุ่นเอานักวอลเลย์บอลหญิงไทยไปสำรองแฟนวอลเลย์บอลต่างไม่พอใจสโมสรญี่ปุ่นดึงตัวนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยร่วมทีมแต่ไม่ให้ลงเล่นบางส่วนเสียงแตกสองฝั่งแฟนวอลเลย์บอลไทยตั้งคำถามถึงสโมสรฮิตาชิริเวเรทีมในศึกวีลีกญี่ปุ่นหลังดึงตัวแนนทัดดาวนึกแจ้งนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ แต่กลับไม่ให้ลงสนามผลงานของฮิตาชิแข่งไป สี่ นัด ชนะ สอง แพ้ สอง แฟนลูกยางไทยอยากเห็นฟอร์มการเล่นของบอลเร็วทีมชาติไทยแต่ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างไรก็ตามแฟนวอลเลย์บอลไทยอีกฝั่งก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีโดยแสดงความคิดเห็นว่าอดดูแนนยาวแน่ๆถูกดองเค็มเป็นปูเลยค่ะความคิดเห็นนี้บอกว่าเดี๋ยวก็ได้ลงเองช่วงนี้นั่งดูคนอื่นเล่นไปก่อนนี่ว่าดองตอนนี้ก็ดีแล้วตั้งแต่ทีมชาติเจอศึกหนักมาหลายแมตช์ถือว่าได้พักผ่อนความคิดเห็นนี้บอกซื้อมาสร้างสมดุลให้กับทีมในระยะยาวไม่ได้ซื้อมาเป็นนางแบบสำหรับทัดดาวนึกแจ้งมีประสบการณ์ในลูกยางลีกอาชีพญี่ปุ่นกับ เจ ที Marvelous ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม สุดท้ายไม่ได้ต่อสัญญาซึ่งเธอมีส่วนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เข้าร่วมการแข่งขันขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ตอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ